หญ้าข้าวนก กินได้ไหม วันนี้มาดูวัชพืชกันบ้างครับ หญ้าข้าวนก ชื่อท้องถิ่น หญ้าไข่แมงดา หญ้าวัว หญ้าหางวัว จัดอยู่ในวัชพืชในนาข้าว พบเห็นทั่วไปตามพื้นที่แฉะ ชื้น เป็นพืชฤดูเดียว กอสูง สามสิบถึงหกสิบ เซน ต้นสีม่วงอมแดง ใบยาว สิบถึงสิบห้า เซน ออกดอกตลอดปี ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด คาดว่าถิ่นกำเนิดมาจากทวีปเอเชีย ทวีปแอฟริกา ในซูดานนำพืชชนิดนี้มาบด แล้วนำมาเป็นแป้ง นำไปทำขนมปัง ในรัฐราชสถานประเทศอินเดีย นำเมล็ดของหญ้าชนิดนี้ไปหุงแทนข้าว หรือข้าวฟ่างอินเดีย ส่วนทางสหรัฐ แคนาดาใช้ปลูกเป็นอาหารสัตว์ หญ้าชนิดนี้ไม่มีสรรพคุณทางยา จัดอยู่ในจำพวกของวัชพืช ใน